ใช่
อืม จะว่าไปนี่คือแวะมานี่คือมาให้ล้างแผลให้เหรอ
ใช่
โอ้ยตายสิฉันไม่ได้อยู่ในเวรอ่ะหมอมีเวลาฝากดูเขาหน่อยได้ไหมฮะ
ให้ตายสิคุณหมอมือเบากว่าหมออาเธอร์อีกนะเนี่ย
ใช่ฮะ จริงๆงานหลักผมไม่ใช่รักษาคน
เออ อย่างงั้นเหรอครับ
ผม ผมเป็นนิติเวชนะฮะ
อ๋อนิติเวช
ใช่แต่ว่า คือนานๆทีมันก็จะมีคนเสียชีวิตนะก็เลย
โอ้ เออเออเออ ก็นิติเวชเนี่ย งานคุณทำเกี่ยวกับอะไรเหรอ
เอ่อชันสูตรศพนะฮะ
เออให้ก็ว่าสิทำไมมือเบาจังเลยนะ ให้ตายสิ ก็ยังโชคดีนะที่ผมไม่ใช่ศพนะ
ไม่ต้องวอร์มก็ได้อะฉันมีเรื่องทุกวันอยู่แล้วอะ
เออเจ้าพรุ่งนี้แกตื่นขึ้นมาเดี๋ยวมันก็จะปวดเนื้อปวดตัวเอานะสิแล้วก็ไปบ่นกับหมอที่โรงพยาบาลว่าปวดตัวจังเลยปวดแผลจังเลยอย่างนั้นนะ
ฮึบ เอ้ย ฮึบ โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น่าน่าน่าเอาแล้วไงเอาแล้วไง
ไอ้เวรเลยโอ้ยเจ็บแขนซ้าย
ไหนข้อเคล็ดนะขอฉันดูหน่อย
อืม
เออตรงไหนเนี่ย
ไอ้เวรเอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตรง
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ตรงนั้นใช่ไหมเอออยู่นิ่งๆนะ
อ๋อ
อืมเอาละ ให้ตายสินี่ไงเส้นยึดละ ยังไม่ได้ยืดเส้นก่อนไง
โอ้โหใครมันเอาเวทมาใส่ตั้ง15 กิโลวะเนี่ยแกบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เออก็ปกติอะนะคนที่นี่เขาค่อนข้างจะฟิตอะดูอย่างโรมาโน่คนนั้นสิ
โอ้ my god
เห็นมาเขาเริ่มสะพายกระเป๋าแล้วก็วิ่งแล้ว
โอ้ย
อ่ะดีขึ้นหรือยัง
โอ้ยดีขึ้นแล้วพวก
ให้ตายสิ
โอ้ย
ถึงแกจะบ้ากามมาแค่ไหนนะแต่ถ้าไม่ได้วอร์มก่อนมันก็เป็นอย่างนี้กันทุกรายนั่นแหละ เอ้ยเอาละ มาถึงสักที อืม เฮ้ย ลาเมดิโอมันน่าจะไม่มีใครอยู่เลยฮะ เอ้ย ที่แผนกต้อนรับมีใครอยู่ไหมนะ เออใช่
มากเลยผมขอเข้าไปดูสภาพศพเพิ่มเติมได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
ครับขอบคุณมาก
โอเค มาตามนัดเลยนะมาเถอะ
อืมใช่ให้ตายสิ
โทษทีนะวันนี้วุ่นๆแบบว่า มี ผู้เสียชีวิตเนี่ย
โอ้ เสียใจด้วยนะ
อ้ายก็พูดยากนะ คดีนี้มันแปลกๆอ่ะ
อืม ใช่เดี๋ยวนี้มันแปลกๆนะ เขตทางตอนใต้ของเมืองที่จะเรียกว่าไงล่ะฉันไปเอาจะบ่อยกลายเป็นตอนนี้เข้าไปที่นั่นไม่ได้ซะแล้วนะ
อ่าก็แบบนั้นน่ะถอดเสื้อก่อนนะ
เอ้ยก็นะแย่หน่อยนะ เฮ้ย ก็ยังไม่รู้เลยว่า ถ้าเกิดกลับไปทำงานแล้วเนี่ยจะ อืม
เอาหน้าไม่ต้องห่วงไงตอนนี้ทุกอย่างมันดีขึ้นแล้ว ตอนนี้พวกตำรวจเองก็ไม่ได้ คุมเข้มเขตนั้นเหมือนเดิมแล้วเนี่ย
เออก็นะเข้าใจว่าพวกตำรวจเขาไม่ได้คุมเข้มกันเหมือนเดิมแล้วแต่ก็ ไม่รู้สิว่าคนในพื้นที่จะยังทำตัวเข้มอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะ ก็นะได้ยินมาจากเมสันนะ หมอนั่นเล่าให้ฟังว่าแถวนั้น ยิงกันหูดับตับไหม้เลยนะ ใช่ เมื่อไม่กี่วันก่อนฉันก็เข้าไปที่นั่นนะพอดีว่าจะไปติดต่อกับพวกราตินคิงนะ ใช่ มีผู้หญิงชื่ออะไรนะคาเรน อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละเธอบอกว่าเธออยากจะไปอยู่ทางตอนใต้นะ ใช่
อืมอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ใช่เมสันก็เลยขอคำปรึกษากับฉัน ฉันก็เลยแนะนำให้ว่าถ้าอยู่ที่เรนโชโฮเทลน่าจะปลอดภัยที่สุดอะนะ อย่างน้อยฉันคุยกับพวกลาตินคิงให้ได้ ก็พวกนั้นเป็นคนเม็กซิกันเหมือนกันนะ เป็นคนบ้านเดียวกันก็ต้องย่อมเข้าใจด้วยกันอยู่แล้ว เขาไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ถึงมันจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแต่ก็ นะแผลเนี่ยฉันยังได้มาจากที่ที่ปลอดภัยที่สุดนั่นเหมือนกันน่ะ อืม
อืม
ให้ตายสิ
เข้าใจได้เลยอะ
เออไอตัดไหมเนี่ยมันเจ็บไหมน่ะ
อะไรเนี่ย
เออตัดไหมน่ะมันเจ็บหรือเปล่านะแค่
ไม่เจ็บเนี่ยคันๆจักจี้หน่อย
เออ แค่นายเอาผ้าถูโดนมันก็รู้สึกเสียวๆแล้วนะไม่รู้สิ
ใช่แล้วล่ะเสียวๆจักจี้หน่อยแต่เชื่อเธอเห็นแบบนี้เนี่ยฉันเป็นหมอที่เก่งและก็มือเบาสุดๆเลยนะฮิวโก้เอาละ
ให้ตายสิ อ๋อใช่มือเบา ใช่ ให้ตายสิก็นั่นแหละ โดนลูกหลงจากการกราดยิง หน้าห้องพักของตัวเองเนี่ยมันแย่นะ
อืมก็จริงนะ
ใช่
โอเค เรียบร้อย คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วอะรู้สึกว่าเป็นห่วงเรื่องแผลเป็นมากไหม
ก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่อะนะ ทำไมเหรอ
อืมถ้ายังไงก็เดี๋ยวทาไปให้หน่อยก็ได้เนี่ยมีเจลตัวหนึ่งเนี่ยคิดว่าช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยรักษาลักษณะรูปทรงของบาดแผลภายนอกอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเข้าแผนกศัลยกรรมตกแต่งนะ
ให้ตายสิ ก็ลองดูก็ได้นะแต่ฉันไม่ค่อยกังวลเรื่องแผลเป็นมากเท่าไหร่อยู่แล้ว ก็นะมันเหมือนเป็นบทเรียนของชีวิตนะ ใช่ ว่าไม่ควรออกมายืนเตะเตรหน้าห้องให้ตายสิ
เออ ดีใจที่คิดแบบนั้นนะที่นี่ลอสซันโตสนะพูด
ใช่ใช่ที่นี่ลอสซันโตสดินแดนในฝันที่พ่อฉันบอกไง
อ่า
เกือบได้ฝันหวานซะแล้วสิ
ให้ตายสิการที่นายยังนั่งอยู่ครบ32แล้วก็ยังพอใช้ชีวิตอยู่ได้นั่นก็ยอดเยี่ยมแล้ว
ใช่นั่นก็ดีแล้วนะที่ฉันยังมีลมหายใจอยู่นะ
เอาละ รอยแล้วใส่เสื้อได้แล้วอะ
เย็นชะมัดเลยอ่ะ
นิดหนึ่งอะ
เอ้ย
เอาละด้านนี้เลยนะ
อ่า ให้ตายสิ
ทีนะแบบว่า นายมาช่วงพีคพอดีเลยอะ
เออมีอะไรกันอ๋อใช่มีคนเสียชีวิต
ทั้ง ใช่มีทั้งเคส coroner ใช่แล้วก็มีทั้งการประชุมด่วนเนี่ย
ให้ตายสิ
เดี๋ยวยังไงไว้โทรหานะนายเองก็ช่วงนี้ก็พักก่อนสักวันหนึ่งแล้วค่อยไปทำงานเนี่ย
ได้นะฉันจะต้องไปจัดห้องฉันอีกไหนเจอเรื่องเสื้อผ้าฉันที่มันมีปัญหานะ
อ๋อใช่แล้วก็พวกกองถุงยางของเมสันน่ะเอาไปทิ้งด้วยนะ
ไม่รู้ว่า เออให้ตายสิเออฉันเห็นละ หมอนั่นไม่ค่อยทำความสะอาดห้องเลยนะ
<laughs> นักเที่ยวอะนะ
เฮ้ยจะมีแค่ฉันกับนายนั่นแหละที่ทำกันอยู่สองคนนะให้ตายสิ
อืม
ขนาดจานหมอนั่นยังไม่ล้างเลย
อืม โอ้นะเพราะฉะนั้นคงต้องฝากนายแล้วอะฉันไม่ค่อยว่างเลยถ้ากลับไปจะช่วยดูนะ
ได้เลยอาเธอร์
โอเค ถ้างั้นก็โชคดีนะไว้ส่งข่าวอีกทีอะฉันขอไปร่วมประชุมก่อนนะ
อ่าเช่นกันขอบคุณมากนะที่มาแวะแบ่งเวลามาทำแผลให้ฉันน่ะ
โอเค แน่นอนอยู่แล้วอะ
เอาแรงงั้นไว้เจอกันนะ
หวังว่านายจะมีความสุขนะในลอสซันโตสเนี่ย
อ่า เออก็ ก็หวังว่าอย่างนั้นนะ หวังว่าจะไม่ไปโดนยิงอีกนะ
โอเค ยังไงก็ระวังเขตใต้ล่ะไว้เจอกันพวก
ใช่ ไว้เจอกันโฮมเบร เอ้ยอูรถยังเปิดอยู่หรือเปล่านะ ลองแวะไปดูที่เบนนี่ก่อนแล้วกัน
เอาซ่อมก่อนแล้วกันเนาะ
อืมอืมอืม
ใช่ภายนอกหรือว่าแต่งเครื่องอ่ะทำ
ขับตรงให้หน่อยเดี๋ยวผมซ่อมให้คนนี้ก่อน ซ่อมนะครับ
ใช่ครับ
โอเคเลย ว้าวสีสวยจัง ซ่อมอย่างเดียวนะฮะ
อยากที่จะถามว่าถ้าจะเปลี่ยนสีรถเนี่ยมันราคาเท่าไหร่เหรอ
อ๋อ200เหรียญต่อหนึ่งกระป๋องครับแล้วแต่ว่าสีเราใช้กี่กระป๋อง
อืม พอดีว่าอยากเปลี่ยนทั้งคันเลยนะให้เป็นสีแดงเมทัลลิกนะ
ได้กระ
เป็นสีดำดีกว่า
อ๋อได้ครับ
ใช่
ดำดำล้วนเลย
สีแดงแป๊ดเหรอ
อืมไม่แป๊ดอะนะเอาไปทางเชิงสีแดงเลือดหมูนะ
อ่าใช่ดำแบบนี้แหละ แค่นี้แหละ เป็นเหลือบด้วยนะ
อ๋อโอเคฮะ
ใช่
เหลือบเป็นเหลือบดำ
เดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อนเนาะ
เหลือบดำ
ได้สิ
สักครู่นะ เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
เอาละขอบใจมากพ่อหนุ่ม เฮ้ยวิ่งรถเที่ยวหนึ่งพอดีเลยนะ เอ้ยผมว่าจอดรถไว้ที่นี่จะไม่มีคนมาทุบรถฉันนะ เหมือนกับที่รันโช เอ้ย เมียนเมียก็ เฮ้ยเหนื่อยเป็นบ้าเลย เฮ้ยแย่ชะมัดยากเลย วันนี้อุตส่าห์อาบน้ำแต่งตัวแต่เช้า แล้วก็อุตส่าห์ออกไปซื้อประคบเย็นแก้ปวดคอแก้ปวดกล้ามเนื้อเอามาแปะที่คอฉัน แต่กลับกัน กับ ไม่ได้ไปทำงานซะงั้น ใครจะไปรู้เล่าว่าอุตส่าห์แต่งตัวพร้อมที่จะออกไปทำงาน แต่เปิดข่าวในมือถืออ่านดูก็นะ บริษัทโพสต์ออฟตอนนี้ปิดทำการชั่วคราว แต่มีแววว่าจะได้ปิดถาวรนะเนี่ย ฉันคงต้องมองหางานอื่นแล้ว กลายเป็นตกงานซะได้เหรอเนี่ยให้ตายสิอุตส่าห์คิดว่าจะทำอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักสักหน่อย แย่หน่อยนะสภาพท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกเลยฮะ ให้ตายสิ เฮ้ยแย่จริงๆเลยนะฮิวโก้แกจะไปทำอะไรดีเนี่ยถ้าพ่อแกรู้ว่าแกตกงานแบบเนี้ย แต่แกมาโก้คงน่าจะหัวเราะเยาะตายแน่เลย แล้วก็ถ้าลุงฉันรู้ด้วยล่ะนะ แย่ชะมัดเลย แบบเนี้ย เฮ้ยจิงกาโร่จริงๆเลย เออครับคุณลุง
อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ว่านายไม่น่าจะคุยอะไร
เออ ไม่รู้สิผมไม่ค่อยอยากคุยผ่านทางโทรศัพท์เท่าไหร่อะนะ
อ่าเดี๋ยว
แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ลุงไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเด้อไว้วันหลังก็ได้
อืม ว่างว่าง
ก็นะผมจะบอกลุงเลยก็ได้ว่าผมน่าจะตกงานนะใช่
ไม่ได้สิ
ก็ใช่บริษัทโพสโอพีเขาเพิ่งประกาศเมื่อตอนเช้านี้เลยหลังจากที่ ผมอุตส่าห์อาบน้ำเตรียมตัวเสร็จเตรียมตัวที่จะไปทำงานอย่างดีแต่ก็นะ เออ
อืม
เหมือนจะไม่ได้ไปแล้วนะเพราะว่า เขาประกาศปิดตัวชั่วคราวใช่ปิดกิจการชั่วคราว ก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลใดนะแต่ถ้าที่ผมเดาได้ก็ ไม่ยากเลยก็นะ
อ่า
พวกเด็กมหาลัยมันเอารถของบริษัทไปขับชนมั่วซั่วไปหมดเลย
อืม
ใช่ บริษัทก็คงน่าจะขาดทุนย่อยยับจากตรงนั้นด้วยแหละ
อืม
แล้วก็อีกอย่างเลยใช่ผมทำอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักถ้าเกิดว่าเขาปิดบริษัทไปก็ผมไม่รู้จะไปทำงานอะไรแล้วนะ
โอเค อืมได้เลยก็ไว้ว่างๆเดี๋ยวฉันไปหาที่ บ้านพักอยู่แถวไหนนะ
ที่ยอชต์ขับไงลุง ใช่ มาทางฝั่งข้างหน้าก็ได้ที่มันมีเบราว์เซอร์ไม่ใช่ฝั่งที่ตึกที่เขาพักอาศัยอยู่กันนะ
อืม
พาอัลเบิร์ตมาด้วยก็ได้นะ
ได้ได้เดี๋ยวฉันพาเข้าไปเอง
เอ้ยให้ตายสิ
อืม
อะไรไงก็ขอบคุณครับไอเคียโน
ได้เดี๋ยวฉันเคลียร์ให้ถ้าเกิดว่า ไม่รู้สิพ่อนายฝากฝังฉันให้หางานให้นายทำอะไรฉันหางานให้
ก็ไม่รู้สิพ่อผมเขายังไม่รู้สักหน่อยนี่แต่ถ้าเขารู้เขาน่าจะหัวเราะเยาะตายแน่เลย
แต่มันก็อยู่ในความรับผิดชอบฉันไง <chuckles> เดี๋ยวฉันหางานให้ไม่ต้องห่วงนะฮิวโก้ <chuckles> ฉันรักนายเหมือนลูกนะ <chuckles> นายก็เหมือนลูกฉันคนหนึ่งนะไม่ต้องคิดมากหรอก
เหมือนลูกสาวลุงอะนะ
<chuckles> เฮเลนน่ะเหรอ
ใช่
อืมพูดถึงเธอฉันก็คิดถึงเธอขึ้นมาเลยนะก็ ไม่ได้เจอมา10 ปีแล้วนะ
ให้ตายสิ
ไว้เดี๋ยวเราค่อยมานั่งจับเข่าคุยกันดีกว่านะ <chuckles>
ครับครับ
ได้แล้วเราไม่เจอกันเลยตั้งแต่ หลาย หลายอาทิตย์แล้ว
ใช่หลายสัปดาห์แล้วนะ
อืมฉันก็ได้ขึ้นเป็น VO2 ฉันก็ไม่ได้ไปหานายเลยไม่ได้ไปฉลองกันเลยสองคนนะเรา <chuckles>
ให้ตายสิ
ไว้เดี๋ยวฉันเลี้ยงเองไป จอห์นนี่ดินเนอร์เหมือนเดิมนะ ฉันหาวันเวลาให้นะ
ติดใจร้านที่นั่นละสิให้ตายสิ
ใช่ฉันพานายไปเขย่าโลกเองนะ
อ่าครับครับคุณลุง
ไว้เจอกันฮิวโก้ขอให้วันที่ดี
ครับ ไว้เจอกันครับ
รักษาตัวด้วย ลุงเป็นห่วง
ครับเช่นกัน เฮ้ยเขาก็น่าเป็นห่วงจริงกันแหละโทรมาหลายสายเลย เอาละ เฮ้ยเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกัน ทำอะไรดีแล้วเนี่ย เขาได้แต่นั่งนอนคิดก่อนละมั้ง ให้ตายสิไม่ก็หาซื้อหนังสือมาอ่าน เอ้ยไม่รู้สิอยากทำตัวสบายๆหรือยังไงกันเล่า ไม่มีงาน ไม่มีการ ขับรถบรรทุกไปวันๆก็ไม่รู้ว่าจะ เฮ้ยได้ รายได้มันก็ไม่ค่อยเยอะนะ ได้อย่างบริษัทมาปิดชั่วคราวแบบเนี้ย ถึงจะมีข่าวว่าเขากลับมาเปิดแล้วแต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องการจัดตารางรถ แล้วก็พวกสภาพรถก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะเลย ใช่สิ คุณลุงรูดอฟจะว่างอยู่หรือเปล่านะ ลองโทรหาเขาสักหน่อยแล้วกัน ง่ายสวัสดีครับคุณลุง
ให้ฮิว
อ้าย ก็เรื่องเมื่อวานที่ผมอยากจะคุยกับลุงด้วยนะ ลุง
อ๋อ
สะดวกคุยหรือเปล่านะ
ได้นะสะดวกนะไปคุยที่ไหนอ่ะ
อืม แถว นี่ลุงทำงานอยู่หรือเปล่านะ
ก็ทำนะแต่ว่า หยุดพักได้นะ
ให้ตายสิ งั้น จะเรียกว่าไงดีล่ะงั้นไปเจอกันที่ชายหาดไหมอะ
ตรงเวทพุชชี่ใช่ไหม
ใช่ตรงที่เราเคยไป ร้านจอดรถตรงนั้นน่ะ
อ๋อได้เลยได้เลยนะ
ใช่
เดี๋ยวลุงไป
ครับเดี๋ยวไปเจอกันไว้ที่นั่นนะ
ไว้เจอกันฮิว
ครับคุณลุงเดนิส เฮ้ยเอาละก็ไม่อยากจะรบกวนลุงมากนะ แต่เขาเป็นลุงฉันนี่อย่างน้อยก็เป็นเพื่อนพ่อฉัน อังเคียโนน่าจะ <sighs> จะเรียกว่าไงแล้วจะว่าไปแล้วก็นะ ไปแวะซื้อเบอร์เกอร์ให้ลุงก่อนน่าจะดีกว่าละมั้ง นี่มันก็จะเที่ยงแล้วลุงคงน่าจะหิวข้าวแล้วละมั้ง เอาล่ะคุณลุง
ไงเฮล
ลุงอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหมอะผมเห็นรถโปลิเซียอยู่คันหนึ่งนะ
ใช่ใช่นะรถนายคันสีแดงใช่ไหม
ใช่แล้วให้ตายสิลุงอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย
มายืนคุยกับ พลเรือนที่เขาเพิ่งนั่งเครื่องบินมาน่าอยู่นะ
อ๋อเจอแล้วนะให้ตายสิ
อ๋อโน่นหรือเปล่านะ <laughs>
เออ ให้ตายสิดูดีขึ้นเป็นบ้าเลย คุณลุงเดนิส
โอ้เป็นไงบ้างนะโอ้ไม่เจอกันนานเลยนะเนี่ย
เออเราไปหาที่นั่งคุยกันก่อนดีไหมอ่ะบางทีไปนั่งคุยตรงฝั่งนู้นก็ดีนะเผื่อว่าจะได้พบปะคนอื่นด้วย
เอาไปสิไปสิ
ใช่เพราะว่ามีคนอื่นต้องการความช่วยเหลืออีกอะนะเหมือนที่
อืม
ใช่ลุงเพิ่งไปคุยกับใครมานะ
เขาเป็นผู้หญิงที่เพิ่งนั่งเครื่องลงมาได้ไม่10 ชั่วโมงเองเขาบอก
ให้ตายสิเพิ่งเดินทางมาที่เนี่ยนะ
ใช่
เออตรงนี้มันมีแดดอะฝั่งนู้นดีกว่ามั้งผมว่า
อืมไปไปไป
แล้วก็แต่ลุงทานอะไรหรือยังอะฮะผมซื้อพวกเบอร์เกอร์แล้วก็โซดามาด้วยนะ
อ๋อเอาสิเบอร์เกอร์ก็ได้นะ
ให้ตายสิ
อืม อืม โคล่าเหรอ
ใช่ท่าทางลุงดูเหนื่อยๆนะผมว่าแล้วว่าลุงต้องทำงานเหนื่อยก็เลยซื้อพวกโซดาอะไรอย่างงี้มาดีกว่านะใช่
อืม
อย่างน้อยมันจะได้สดชื่นด้วยนะ
ไม่เหนื่อยหรอก อืม คนที่เหนื่อยก็
อืม
มีแค่เพื่อนฉันนะอัลเบิร์ต <laughs> ไม่ค่อยได้มา ไม่ค่อยได้มา
อัลเบิร์ตน่ะเหรอ
อืม ใช่ใช่
ครั้งล่าสุดที่ผมเจอ
ตอนนี้เขาขึ้นเป็นพีโอทรีแล้วนะ
เออมันผมไม่รู้หรอกนะว่าตำแหน่งเขามันยังไงอะนะแต่นั่นแหละ ก็แต่ตำแหน่งเขาน่าจะสูงใช่ไหมะ
ใช่นะใช่สูงสูงกว่าฉันนิดหนึ่ง
ให้ตายสิ ก็นั่นแหละเออผมเจอเขาล่าสุดหลายสัปดาห์แล้วนะที่ยิม เขาเข้ามาตรวจตาแถวนั้นน่ะ พอดีว่าเรื่องที่ทางเขตทางตอนใต้ของเมืองมันลามปามขึ้นมาทาง ตรงใจกลางของเมืองอะนะ เขาเลยต้องมาตรวจตาเป็นพิเศษแถวยิมอะ เพราะมันเคยมีเรื่องคนใช่เข้าไป
อืม
ชกต่อยกันข้างในนั้นจนถึงขั้นโดนแทงก็มี
อ่า
ใช่
อืมอืมอืม
แล้วก็ เรื่องที่เราคุยกันในโทรศัพท์เมื่อวานก็นะ ไอ้บริษัทขับรถเนี่ยช่วงนี้เขาปิดปรับปรุงชั่วคราว แล้วแถมพวกรถในบริษัทยังมีปัญหาเยอะอีกผมมองว่าผมน่าจะต้องหางานใหม่ทำแล้ว แต่ผมไม่รู้จะไปทำงานอะไรนะสิ
อืม เมื่อวานลุงไปคุยกับทั้ง หัวหน้าลุงแล้วก็คนจากคนโตมาเขาบอกว่าถ้าจะไม่รู้สิต้องการผมมาเป็น เจ้าหน้าที่อยู่ก็พอตัวอยู่ น่าสนใจไหมล่ะ
อืม เป็นตำรวจเนี่ยนะผมจบแค่ high school เองอะ
ก็ high school ก็ไม่รู้สิก็งานด้านนั้นมันไม่ได้ใช้งานที่เป็นพวกวิชา เลขวิชาอังกฤษภาษาไทยเอ้ยไม่ใช่ภาษาไทยดิภาษาสเปนภาษาอะไรทั่วไปประมาณนั้น
ให้ตายสิ
ไม่ได้ใช้อันนี้มันเป็นแบบเหมือน ทางทหารส่วนหนึ่ง
อืมเข้าใจแล้วนะ แต่ว่าแต่สภาพผมแบบเนี้ยนะจะไปสมัครได้แล้ว
หุ่นกำยำอย่างนายนะได้แน่นอนละ ยังไงเป็นวัยรุ่นด้วยนี่ เขาสนใจวัยรุ่นนะ
ก็ใช่ ผมยังหนุ่มอยู่ก็จริงแต่ว่า พวกรอยสักตามแข้งตามแขนผมเนี่ยผมอาจจะต้องไปลบออกใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ ให้มันออกมาจาก
ให้ตายสิ
ร่องผ้า นิดหนึ่งก็ได้นะเขาไม่ได้ จำกัดว่าห้ามสักหรืออะไรเลย
อืม ก็นะอันที่จริง การเป็นตำรวจเนี่ยมันก็ไม่เลวนะ บางทีเจอคนขับรถเร็วก็นะ
อันนี้ฉันเป็นโดยตรงเลยนะจราจร
ให้ตายสิ
<laughs>
กลับมาถึงที่นี่เมื่อสักครู่ก็มีคนขับรถตัดหน้าผมผมพยายามที่จะ
เมื่อวานก็ อ่า
ฝ่าไฟแดงมาใช่
อืมไม่เห็น
รถคันสีขาวแต่ไม่เห็นป้ายทะเบียนอะนะ ผมมองไม่ทัน
รถตู้หรือเปล่า
เออพวกรถคลาสสปอร์ตนะ
อ๋อ
น่าจะเป็นคนทางตอนเหนือมั้งคนทางเหนือของเมืองชอบขับรถเร็วบางทีก็ชอบขับฝ่าไฟแดง
อืม ฉันเจอบ่อยแล้วเมื่อวานเรียกไปคันหนึ่ง
ให้ตายสิ
อืมก็ตักเตือนไปก่อนนะถ้าเป็นครั้งแรกนะไม่ซีเรียส
ไม่รู้ว่าการที่ผมไม่เป็น ไปสมัครเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจฝึกหัดอะนะแต่ การที่ผมมีฝีปากที่ค่อนข้างเร็วผมไม่รู้ว่าผมจะเรียกเขามาตักเตือนหรือว่าจะด่าเขาไปดีนะเพราะเมื่อสักครู่นี้ผมก็ตะโกนด่าเขาไปน่ะ
อืมก็ได้นะถ้าพูดในทาง
เอ้ย
เอ่อมันพูดได้นะ การด่านะ แต่ต้องพูดมาดีๆเขาเรียกวิ่งไปไหน
ไม่รู้สิ อื ม ไม่รู้ของเขาอะนะ มันยังไม่ถึงสัปดาห์ของคริสต์มาสเลยไม่ใช่หรือยังไงกันมันสัปดาห์ถัดไปอีกไม่ใช่หรือ
อืม เขาน่าจะเตรียมพร้อมหรือเปล่านะ
เอ้ยเตรียมพร้อมเร็วกันเป็นบ้าเลย
น่า
ใช่ มันเริ่มกันที่ วันที่25 December นะ
อืมใช่ อีกไม่กี่วันนะ
ใช่อีกไม่กี่วัน
เดี๋ยวฉันขอแจ้งทางวิทยุก่อนว่าผักอยู่ที่นี่ เรียบร้อย ถึงไหนแล้วนะ
เออก็นะ บางทีผมอาจจะลองไปสมัครดูก่อนก็ได้ ส่วนในเรื่องรบรอยสักเนี่ยผมต้องน่าจะ
อ่า
ต้องไปรบสักวันสองวันนะนะ
อืมมีเงินไหมล่ะ
ก็เงินน่ะมีนะครับ แต่ว่า ปัญหาก็คือ ห้องเช่าผมก็ยังไม่ได้จ่ายค่าห้องเช่าเลยนะ มันต้อง6,000เหรียญเลย น่าจะต้องรอเพื่อน
อ่าใช่
รอเพื่อนผมมันตื่นกันนะ ตื่นนอนแล้วก็ลุกขึ้นมาจ่ายค่าเช่ากัน
อืม
พวกนั้นยังนอนหลับกันอยู่เลย สงสัยว่าเมื่อคืนจะทำงานดึกอะนะ
อืม อืม เอ๊ะเดี๋ยวฉันมานะฉันไปเตือน ไอ้หมอนี่ก่อนมันจอดรถไปที่ห้ามจอด
อ๋อครับ เชิญเลย เอาล่ะนี่มันก็เริ่มมืดแล้วเออลุงจะไปกลับไปทำงานต่อเลยไหมหรือว่ายังไง
ใช่แล้วก็ไปพระโทต่ออีกรอบหนึ่ง รอบสองรอบ
ให้ตายสิ
<laughs>
กันก็เดินไปที่รถด้วยกันไหมล่ะ
อาเซ
เอาครับไป
อืม
ขอบคุณนะที่มาคุยกับผมนะแล้วก็คอยโทรถ่ายถามกันตลอดนะ
<laughs> อ่านั่นแหละฉันก็ห่วงนายนะรักนายเหมือนลูก
ให้ตายสิ รักผมเหมือนลูกรักผมเหมือนเฮเลน่าเขาอะนะ
<laughs> ก็ลูกเพื่อนก็เหมือนลูกฉันแหละ
ให้ตายสิมันฟังดูแปลกๆนะลูกเพื่อนเหมือนลูกลุงเนี่ย
ไม่ได้ไปทางนั้นซะหน่อย <laughs>
เออเออจริงด้วยสิลุงมัวแต่โทรหาผมด้วย Android นั่นทำไม ลุงไม่ลองเมมเบอร์ของ
แต่ฉัน
iFood ล่ะ
เมมไว้แล้วนะไอ้ฟรุตอะ
อืมเหมือนกับว่า
แล้วก็ไม่ต้องห่วง
ผมยังไม่มีของ
ว่าฉันไปเอาเบอร์มาจากไหนอะ
ให้ตายสิ
<laughs>
อย่างน้อยแล้วก็มีเบอร์ติดต่อเพราะว่า iFood มันใช้ง่ายกว่า Android นะ Android มันเก่าไปแล้วอะ
ใช่นะ เก่าแล้วก็ไม่รู้สิกดก็ยากด้วยนะ
ใช่ปุ่มมันเล็กอะนะหน้าสัมผัสมันไม่ใหญ่
<laughs> อ่า
เอาละลุงกลับไปทำงานต่อนะครับขอบคุณลุงมากจริงๆเลยไว้เดี๋ยวผมจะ
อืม
คงน่าจะไปต้องไปเริ่มจากการลบรอยสักนี่ก่อนนะเพราะมันใช้เวลานาน
อ่าได้เลยเดี๋ยวฉันยืนส่งนายอยู่นี่
ให้ตายสิ
<laughs>
เอาละไว้เจอกันนะครับคุณลุงขอบคุณมากเลย
ไว้เจอกันฮิว
ครับคุณลุงเดนนิส
ดูแลตัวเองด้วยนะ
ครับเช่นกัน
รักหลานเนอะ
ครับเจอกาเซีย เอ้ยเอาละฉันต้องไปเริ่มจากการที่ลบรอยสักที่แขนฉันออกก่อนนะ เฮ้ย ไม่คิดเลยนะว่าวาเลนติโนบอยอย่างฉันจะต้อง ลบรอยสักที่แขนที่เป็นเหมือนศาสนาของตัวเองออกไป ให้ตายสิ ฉันสักมันมาตั้งแต่ตอนอายุ16เลยนะเนี่ย โดนตาแก่มาก็กระทืบจน ไม่อยากจะนึกสภาพ